สบายดี มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำแม่หมอนเด้อ แกงปลาสิว่าจงไว้ให้ทะเพิ่นนะเพิ่นบ่กิน แม่หมอนมาแต่เฮือนนางอ้นแล้วก็หิวข้าว ก็เลยกินเนาะอันนั้นก็เนียนมะเขือ ตัวนี้ก็ได้ มาแซ่บๆของกินเฮามีเฮาก็บ่เฮ็ดอีกเนาะ กินแกงอันเก่านี่แหละถ้าเพิ่นเพิ่นปิ้งเนื้อกิน ปลาไม่จงไว้ให้เพิ่นบ่กิน เพิ่นบ่มักปลาสบาย มาแซ่บๆนำกันเด้อลูกหลาน มามากินข้าว กินข้าวนำกันกินข้าวนำกัน อือ อ้าสัมผัสฮ้อนคือเด็กกระโดดแท้อันนี้ โคตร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 ว่าฮ้อนฮ้อนฮ้อนแท้ฮ้อนว่า เด็กกระโดดว่าฮ้อน ขาโมงไม่มอนหล่น ขาโมงเหีย เดี๋ยวไปหล่นที่เหียอยู่ใส่ ออก สิได้ไปให้เขาใส่ขาให้แหละ โอ้ย เกลียวน้ำ ก็เลยเอาตัวนี้มาใส่ นาฬิกามีสองหน่วย ฮ้อนฮ้อนแทงฮ้อนว่าโพดโพดโพดสั่งกระดอกกระเดียแถวนี้ พัดลมกับปินบ่ถือ อ่ะก็มาหอดเฮือนแม่มอนก็ได้ ถารถ เอาเลย เออ <laughs> หาบ่วง อ่ะสบายดีลูกหลานมาทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ภายในและต่างประเทศมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อมาทุกผู้ทุกคน กินน้ำกันแซ่บๆ ลงพูตอนปลาตอนมึงไงมึงไงอย่างนี้ ถ้าเพิ่นเพิ่นบ่มักปลาอันนี้ ไอ้มอนแกงแล้วก็แบ่งไว้มื้อเช้า แซ่บ ของกินนะซื้อไว้ในตู้อยากหยังอยากปลาก็กินอยากเนื้อก็กิน ไม่ได้ขาด <laughs> เนาะซื้อไว้ อยากหยังก็เฮ็ดกิน เงินทำ ต้องสนเรื่องคนอื่นเนาะ <laughs> เรามีความหมาย บอกน้ำตัวหนังสือบ่มีความหมาย ตอบกันไปตอบกันมา กินข้าวแต่เช้า ข้าก็มากินเดียวนี่แหละ ไปพ่นนั่น ไม่น้อยเพิ่นเฮ็ดกอยหนึ่งกอยสุกิน หนึ่งกอยใส่มะอึ กินกับลูกกับหลานแซ่บ จุ่มมะเขือเนี่ยแซ่บแซ่บ อาบน้ำเพื่อนน้องอ้น ตอนขี่รถมาเย็นอยู่ เขามาหาเทือนเหือหน่อยซะ พุงปลาเนี่ย พุงมันแซ่บพุงปลา จักแนวคุยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แม่หมอนไปจักแนวคุย กินงุบ ไม่เลือกว่า กินแล้วก็กินเนาะ ชุบมะเขือเนี่ยก็ใส่พริกน้อยเดียวกับเผ็ดๆ ใส่ข้านี่ก็จักสิร้ายปานใด แพงไปจักขาโมงเนี่ยก็ นี่ก็หาสิบพัน ให้ลูกร้านถามมาว่าหาสิบพันเป็นเงินไทยเท่าใด คันไรเงินน้อยในไรเงินนั้นนั่นก็เก้าสิบบาทเด้อหาสิบพันนะ เป็นเงินไทยเก้าสิบบาท อัน ล้านกีบนะ ล้านกีบเท่ากับเงินบาทนะประมาณพันกว่าบาท เพราะว่า เงินมันขึ้นเลยนะ พันบาทฮะ หกแสน แปดสิบพัน กีบ นั่นแหละหกแสนแปดสิบพันกีบเฉพาะมือนี่นะ ก็ ล้านหนึ่งก็ประมาณพันกว่าบาท สันซะ เงินขึ้นเดี๋ยวนี้นะ เงินเหรียญลง เงินบาทขึ้น เงินเหรียญนะ ร้อยเหรียญ เป็นเงินบาท สามพันสองร้อยบาท มือนี้ พอไปนี่ มือกระนาพวก เป็นเงินกีบนะ ร้อยเหรียญนะ สองล้านหนึ่งแสน เก้าสิบพันกีบ ถ้าเป็นเงินกีบร้อยเหรียญ เงินเหรียญลงเงินบาทขึ้น ถ้าเงินใบร้อยนะเขาสิไล่เงินรุดใบร้อยบาท ใบเศร้าบาท เขาสิไล่รุด เขาสิไล่เต็มคือพันบาท เขาสิไล่เต็มเงินเต็มอ่ะนะ ร้อยบาทเนี่ยเขาก็ไล่แต่หกสิบพันกีบ ร้อยบาทนะ เขาบไล่หกปลายเด้ อ่าคลิปนี้กับแม่มอนลาเด้อ กินข้าวคนเดียวแซ่บคนเดียว <laughs> โอเคบาย